ครับสำหรับมีดชุดนี้ก็อ่าเพิ่งชุบเสร็จนะครับผม ก็รอใส่กาวนะครับช่วงบ่าย เป็นมีดอีโต้กับมีดแหลมใบข้าวนะครับผม ชุดนี้ก็เหลือทำด้ามนะครับ แล้วก็ อ่าชุดนี้ก็เจียปาดใบรอชุบนะครับสำหรับชุดนี้ สำหรับบาเลื่อยนะครับ ชุดนี้ก็ยังยังไม่ได้ขึ้นงานนะครับผม ชุดนี้ก็รอใส่กาวนะครับช่วงบ่าย อันนี้เจียไอชุบ เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นมีดอีโต้นะครับ ก็ เพิ่งขึ้นรูปเสร็จนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้ตีแต่งทรงนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ชุดนี้ก็ตัดเหล็กรอขึ้นรูปนะครับ ก็ ชุดนี้ก็ใส่กาวเรียบร้อยนะครับผมชุบใส่กาวเรียบร้อยเหลือขัดด้ามขัดเล่มขัดใบนะครับผมก็เสร็จประมาณสิบกว่าเล่มนะครับชุดนี้ ครับก็ยังเคลียร์งานเรื่อยๆนะครับผมงานก็เข้ามาเรื่อยๆเหมือนกันนะครับผม ครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้าๆท่านใดนะครับ สนใจสั่งทำมีดนะครับไม่ว่าจะเป็น มีดรูปทรงแบบไหนสไตล์ไหนนะครับก็ลองส่งแบบเข้ามานะครับผม ช่างก็ยังรับ ออเดอร์อยู่เรื่อยๆนะครับผมก็เคลียร์งานเรื่อยๆนะครับช่วงนี้ ก็อาจจะล่าช้าหน่อยนะครับช่วงนี้ แต่ก็ เคลียร์อยู่เรื่อยๆนะครับผม ก็อีกไม่นานครับเดี๋ยวช่างก็กลับมาทำมีดทำพร้าแบบเต็มตัวอีกครั้งนะครับผม ยังมีมีด สวยๆอัปเดตให้เพื่อนๆพี่ๆนาๆได้ชมกันนะครับผม ครับก็ฝากติดตามช่างไม้ไว้ด้วยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆพี่นาๆนะครับผม ครับอีกไม่นานครับเดี๋ยวเจอกันครับผมครับสวัสดีครับ